มาถึงร้านอาหารที่จะทานมื้อเย็นกันแล้วนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าโรงนา ณ โป่งกุ่ม เป็นร้านอาหารบรรยากาศดีมากเลยครับ แต่เวลาที่ผมมาถึงนี่แสงกำลังจะหมดนะครับ ก็เลยเก็บภาพอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ผมก็พยายามที่จะถ่ายวิดีโอให้ได้ก่อน ร้านนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยรู้จักตามเมนูเขานะ พี่ตั้มก็เป็นคนจัดการมานะครับ หน้าตาออกมาก็ดูคล้ายๆกัน ตัวร้านก็จะบรรยากาศอยู่กลางทุ่งนา และเวลานี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีครับ และก็เลยได้ภาพและบรรยากาศที่ออกมาสวย และอากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะเย็นลงแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เราได้สัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติได้อย่างแท้จริง ผมก็เลยยกเรื่องการสั่งอาหารให้พี่ตั้มเป็นคนดูแลดีกว่า เพราะลำพังตัวผมเองก็คงนึกภาพไม่ออก เพราะว่าเรื่องอาหารเหนือนี่ผมไม่มีความที่จะคุ้นเคยเลยนะครับ สั่งอะไรมาแล้วก็ทานได้ พี่ตั้มก็เลยสั่งเมนูที่เป็น signature ของที่ร้านนะ แล้วพี่ตั้มขอตัวกลับไปที่บ้านแป๊บหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ห่างจากตรงนี้ ผมก็เลยมีโอกาสที่จะนั่งเล่นแล้วก็เก็บภาพเก็บบรรยากาศของที่ร้าน